างเป็นงานเบอร์2กับเบอร์3เลย อ๋อ มีรถคันใหญ่เลยนะลูกค้ามาขึ้นของหน้าโกดังแล้วฝนตกหนักเลยตอนนี้ ทีมงานเราก็ไม่หวั่นไม่ไหวลูกค้าบอกเลย
แอตตะวันจ๋า402 XL หมดแล้วนะคะ
B402XL ตอนนี้หมดแล้วครับพี่ นี่ ใครรองานกางเกงยีนอยู่ไหม
มีใครเยอะเปล่า
เฮ้ยมีใครรอเปล่า ขออนุญาตโชว์เลยนะพี่นะ ขออนุญาตโชว์เลย Lucky Brand มาเปิดมาตัวแรกงานหัวหัวมาเลย ให้ดูป้ายให้ดูป้าย งานกางเกงยีน
ตะวัน
อะไรนะจ๊ะ
นิกกี้ค่ะ
ดิกกี้ออก ไอ้ยา บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้า
ต่อไปแก๊ปค่ะ
ต่อไปแก๊ปออกอุ้ย
แค่หัวกระสอบแบนมาเลย
แรงเลอร์ครับ นี่
นี้ไม่มีแบรนด์แต่ทรงสวยก็จริง
นี่ อุ้ย
โอเค
แอบเห็น โอเนวี่ครับอันนี้อะไรเอ่ย โอเนวี่ออก ใครสนใจรายการไหนสอบถามได้อยู่เรื่อยๆเลยนะพี่นะ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงจะครึ่งแล้ว 11 โมง 20 แล้วใกล้จะครึ่งแล้ว <coughs> สินค้าหมดไปหลายรายการเลยพี่ ตัวนี้จะเป็นรายการ B1092 ดอกจันนะพี่นะ 1092 ดอกจัน ใครรออยู่ไหมงานกางเกงยีนผู้ชายพี่ งานกางเกงยีนผู้ชายไซส์ดีเลย อุ๊ยอะไร งานไซส์ดีเลยนะพี่นะ โอ้ยแน่น
อเมริกันอีเกิลค่ะ
American Eagle ออก Old Navy ออกนะพี่นะแบรนด์ยืนๆเลย งานกางเกงยีน เนี่ยพี่แล้วดูไซส์เขา ไซส์เขาดีนะ งานยีนผู้ชายพี่แอดมินตีให้เอวเขาจะอยู่ที่ประมาณ34ถึงประมาณ38 40ก็ได้ เพราะว่าเคยจับมาบางตัวที่แบบแอดมินก็ใส่ได้มีเหมือนกันนะ F เสื้อคนไลท์เอาตัวข้างในหรือตัวข้างนอกครับพี่ ตัวข้างในแน่นมากตอนนี้ ประมาณนี้เลยพี่บอกเลยว่าแบรนด์ออกฉ่ำเหมือนกันงานกางเกงยีนเบอร์2ตัวนี้ราคาเท่าไหร่จ้าทำบัตร CF ได้เลย
ตอนนี้ราคา 3,500 ค่ะ
ตัววิราคา 3,500 ขอรหัส CF ด้วยครับ
วอลแหวน10จ้า
รหัส CF รายการนี้นะพี่นะวอแหวน10ครับผม วอแหวน10พิมพ์เข้ามาได้เลยใครอยากได้นะพี่นะ นี่แหละว่าออกอีกแล้ว แล้วดูไซส์ เขา นี่ไงวอแหวน10เรียบร้อยแล้วคุณแม่ลูกสอง ชื่อเฟซพี่เขาชื่ออะไรนะ พี่คุณแม่ลูกสองชื่ออะไรนะพี่ ขอบคุณมากครับผม อันนี้อะไรเอ่ย
มอม้า10ลูกใหม่นะจ๊ะ
คุณแม่น้องนิชาวอแหวน10ตอนนี้รีวิวไปแล้วนะพี่นะตอนนี้จะว่างเป็นลูกใหม่เลยมอม้า10ครับพี่ จะว่างเป็นกระสอบใหม่เลย
ราคาเท่ากัน
ใช่ราคาเท่ากันบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนว่าจะเป็นคุณภาพงานหรือว่าแบรนด์ที่ออกพี่สามารถอัพราคาเพิ่มราคาได้อีก แล้วบอกนะว่าขายได้หมดเลยว่าจะเป็นงานลงตลาดงานขึ้นห้างพี่หรือว่าจะเป็นงานไลฟ์สดอะไรอย่างงี้ โหแล้วดูไซส์เขาดิ ไซส์อ้าวแรงเลยอีกแล้วไซส์เขาดีนะ เห็นไหม ให้ดูป้ายหน่อย ประมาณนี้เลย <coughs> บอกเลยว่าอุ๊ย H&M ครับผม มีงานสแล็กไหมจ๊ะสแล็กเช็คให้หน่อยครับผมสแล็กหมดหรือยัง
เดี๋ยวเช็คให้นะคะ
คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน สำหรับตู้หมี่ล็อตนี้นะพี่นะ วอแหวน10รับเพิ่มอีกหนึ่งพี่รับเป็นลูกใหม่ใช่ไหมจ๊ะพี่ถ้าพี่รับลูกใหม่พี่พิมพ์มอม้า10ได้เลยครับผม ถ้ารับลูกใหม่เพิ่มพิมพ์มอม้า10ได้เลยครับ โอ้แล้วงานเขาแจ่มเหมือนกันนะ
กางเกงสแลกผู้หญิงมีนะคะมอม้า87ค่ะ
กางเกงสแล็กผู้หญิงตอนนี้ยังมีนะครับผมมอม้า87ครับพี่ มอม้า87เด้อ เดทแฟชั่นหญิงเปิดไปยังครับเดทแฟชั่นหญิงยังไม่ได้เปิดเลยครับพี่ คาโก้ขาสั้นหรือขายาวเปิดไหมจ๊ะ
โทรเอาทุกรายการจ้ะ
ขาสั้นด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
คาโก้ขาสั้นขายาวตอนนี้หมดเลยครับพี่ คาโก้ทั้งขาสั้นขายาวเลย ตอนนี้ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
54 หมดแล้วค่ะ
สนใจรายการไหนสอบถามได้เลยนะพี่นะ สอบถามได้เลย เนี่ยพี่แล้วงานยีนคือแบบงานทำราคานะเอาจริง ลูกค้าเราหลายเจ้าเลยที่แบบเข้าเอางานยีนป้ายนี้เยอะมาก <coughs> เข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หมดพี่ เข้ามากี่กระสอบกี่กระสอบก็หมดเกลี้ยงแทบไม่เหลือเลย นี่แล้วก็บานาน่าออก <coughs> บานาน่าออกตรงนี้กระสอบเท่าไหร่นะ
3,500จ้า
3,500 ครับพี่ตอนนี้ลูกใหม่มีว่างเนาะ
มีว่าง3กระสอบจ้า
ตอนนี้ลูกใหม่ว่าง3กระสอบสุดท้ายนะพี่นะมอม้า10ครับผม มอม้า10ว่าง3กระสอบสุดท้ายพี่สำหรับงาน B109 2ดอกจันนะพี่นะ แบรนด์ออกเยอะมากขอบคุณมากครับพี่ บอกเลยว่าแบรนด์ออกฉ่ำเลย นี่ <coughs> ขออภัยนะพี่ พูดยังไม่ทันขาดคำก้มหน้าลงไปโอเนวี่ครับผม <coughs> บอกเลยว่างานจ้าบมากพี่ ประมาณนี้นะประมาณนี้
มอม้า18หมดแล้วนะคะ
มอม้า18หมดแล้วครับกี่กิโลคะเขาจะเป็นงาน45 กิโลนะพี่นะ ขอแก้วน้ำหน่อย เขาจะเป็นงาน45 กิโลครับพี่
ระวัง
ครับผม
พีเคออก
อะไรนะ
เรื่องชายไม่ใช่
เควินคายออก หูแบรนด์เขาออกฉ่ำเหมือนกันนะลูกค้า ตอนนี้มอม้า10ว่าง3กระสอบสุดท้ายเท่านั้นนะพี่นะ ว่าง3กระสอบสุดท้ายเท่านั้นใครอยากรับไหม ขออนุญาตจิบน้ำ โอเคเดี๋ยวเราให้ดูงานในราวกัน เดี๋ยวเราจะไปกระสอบถัดไปกันละ
แอนตะวันจ๋า มอมา28เสื้อยืดแขนสั้นชายสีขาวยังมันจะว่างนะคะ
ของพี่
หลังบ้าน
มอไม้28เสื้อยืดแขนอะไรนะ เสื้อยืดสีขาว
ใช่ใช่หลังบ้านแจ้งมาจ้า
พี่วัน
ว่างกี่กระสอบจ้าว่างหนึ่งใช่ไหม
จ้า
เกงดีนะ
เสื้อยืดขาวตอนนี้ว่างหนึ่งกระสอบนะจ๊ะลูกค้า ว่างหนึ่งกระสอบสุดท้ายแล้ว มอไม้28ว่างกระสอบสุดท้ายแล้วเด้อ มีใครเอาไหม
สาม ของเนี้ยว่างสาม
ส่วนมอม้า10นะพี่นะรายการนี้เลยลูกใหม่ว่าง3กระสอบสุดท้ายใครอยากรับพิมพ์มอม้า10เข้ามาได้เลย
เสริมตัวนี้ให้ด้วย
โอเค ประมาณนี้เลยต่อไปเป็นงานอะไรเอ่ย
กางเกงคอตตอนชายค่ะ
กางเกงคอตตอนชายใครรออยู่ไหมเสียงเป็นไร นี่ มอม้า10พี่เข้ามาตอนนี้ว่าง2กระสอบแล้วเนาะ มอม้า11หมดหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวเช็คให้แป๊บหนึ่งจ้ะพี่ คุยกับแอดมินได้นะพี่นะรอคอตตอนชายจ้าคุณแม่นงนิชาได้ครับพี่เดี๋ยวขึ้นให้เลย
มอม้า11เหลือ3กระสอบจ้ะ
มอม้า11เหลือ3กระสอบนะพี่ อุ้ยงานเขาหนักเหมือนกันเนาะ งานเขาเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ เนี่ยพี่แล้วไซส์เขาดีมาก บอกเลยว่าไซส์เขาดีมาก รับเพิ่มหนึ่ง <coughs> มอม้า11ใช่ไหมจ๊ะพี่
เกงเหมือนให้รูนเลย
หุ่นและดิกกี้ตัวนี้สวยมากนะ ดิกกี้ตัวนี้สวยมากนะ ประมาณนี้เลยพี่ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ดิกกี้เหมือนกันโอ๊ยปวดแขน มอม้า10ตอนนี้ว่าง2กระสอบสุดท้ายแล้วพี่รายการตัวนี้เลย